ผมไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะ ใช้แค่นิ้วโป้งนิ้วเดียวเอง แรงมาก กดแค่นิ้วโป้งเดียวเลย สว่างมากอย่างกับสปอตไลท์เลย สวัสดีครับ Jumbo A Review วันนี้นะครับ ผมจะพามารีวิวไขควงกระแทกที่แรงที่สุดนะตอนนี้ของ DeWALT DCF 860 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาหมาดๆเลย แล้วก็จะมีการพูดถึงเจ้า DCF 850 ด้วยที่เป็นรุ่นท็อปในปัจจุบันนะครับ ว่ามีการพัฒนาปรับปรุงอะไรกันมาบ้างกว่าจะมาเป็น DCF 860 ตัวนี้ได้นะครับ ไม่รอช้าเครื่องกำลังร้อนๆเลย ไปรีวิวกันเลยครับ แกะกล่องมาเรียบร้อยนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย DCF 860 1 ตัวนะครับ เป็นไขควงกระแทก Impact แล้วก็มีในส่วนของชุดหนีบแม่เหล็ก แล้วก็ชุด clip belt เอาไว้สำหรับแขวนเข็มขัดนะครับ ก็ทั่วไปตามปกติตัวนี้ไม่ได้มีดอกไขควงแถมมาให้ในชุดนะครับ มีในส่วนของคู่มือแล้วก็ใบรับประกันตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี name card มาด้วย อันนี้แปลกใหม่นะครับ ยังไม่เคยมีตัวไหนเลย ตัวนี้ทำมาตัวแรก ข้างในเนี่ยเท่าที่ลองทราบดูเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการบอกโหมดการใช้งานนะครับ มีบอกฟังก์ชันการทำงานด้วยว่าอะไรทำงานยังไงบ้าง แล้วก็ฝั่งนี้ด้านขวาเนี่ยก็จะเห็นว่าแต่ละโหมดนะครับระบุนิวตันมาเท่าไหร่ อันนี้ก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดี แปลกใหม่ดีสำหรับตัวนี้ มาดูในส่วนของสเปคกันครับ ตัวนี้เนี่ยแรงบิด maximum สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 282 นิวตันเมตรนะครับ จัดมากๆ เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 40% เลยจาก DCF 850 นะครับ อัตรากระแทกเนี่ยก็ขึ้นด้วยนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 4,400 รอบต่อนาที จัดมากๆ ทั้งสเปค แล้วก็ทั้งความแรงในการกระแทกเนี่ยถือว่าทำออกมาได้แรงมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกับตัว 850 ที่เป็นรุ่นท็อปตัวพี่ที่ขายมาอย่างยาวนานในปัจจุบันกันว่ามีอะไรแตกต่างกันไปบ้าง ตัวด้านขวามือผมเนี่ยที่อยู่ด้านซ้ายของหน้าจอลูกค้าเนี่ยเป็น 850 ตัวนี้จะเป็น 860 นะครับ เห็นได้ก่อนเลยสำหรับจุดแรกนะครับ ก็คือในส่วนของไฟฉายนั่นเอง 850 เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ดวงนะครับ 860 ทั้งหมด 9 ดวงเลยนะครับ ฝั่งละ 3 เลย สว่างคาตาแน่นอนนะครับสำหรับตัว DCF 860 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการทดสอบใช้งานจริงกันด้วยว่ามันสว่างแตกต่างกันแค่ไหน แล้วก็การใช้งานจริงเนี่ยสว่างไร้เงาด้วยหรือเปล่า หลักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของ dimension เรื่องของขนาดนั่นเอง ความยาวความสั้นเนี่ยก็พอๆกันสำหรับความอ้วนเนี่ยพอๆกันเลย แต่ว่าตรงความยาวเนี่ย DCF 850 ยังสั้นกว่ากระทัดรัดกว่านะครับ ใครที่มองเรื่องน้ำหนักตัว 850 เนี่ยยังดีกว่านะครับ แต่ถ้าเรื่องเอาความแรงเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย 860 ตัวนี้จัดเต็มแน่นอน จุดที่ 2 นะครับสำหรับที่เปลี่ยนมานั่นก็คือในส่วนของปุ่มปรับโหมดนะครับ จะเป็นปุ่มปรับโหมดแบบกดเอาแล้ว เนื่องจากการที่ 850 นะครับ ตัวนี้มี feedback ในส่วนของการปรับโหมดหรือว่าปุ่มปรับโหมดเนี่ยรวนง่ายนะครับ เนื่องจากปุ่มเนี่ยมันจะเป็นหน้าปัดแบบเปิด เวลาเราการใช้งานยิงไม้ยิงสกรูยิงปูหรือว่าลูกค้าคนไหนที่มีการฝุ่นเข้าไปสะสมเนี่ยมีการรวนเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับผม ตัวนี้รับ feedback มาเรียบร้อย มีการอัปเกรดมาเป็นแบบปุ่มอนาล็อกนั่นเอง ซึ่งสามารถใช้งานได้ ใช้งานง่ายขึ้นด้วยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันอาจจะทันสมัยขึ้นด้วย เดี๋ยวจะลองกดใช้งานให้ดู นี่นะครับให้ดู preview ไฟเบื้องต้นเลยว่าสว่างมากอย่างกับสปอตไลท์เลยสำหรับปุ่มปรับโหมดเนี่ยเราก็สามารถกดใช้งานได้จากตัวนี้นี่นะ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3นะครับแต่ละโหมดเนี่ยก็จะมีรอบแล้วก็แรงบิดไม่เท่ากันนะครับเบอร์ 1 รอบต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 141 นิวตันเมตรความเร็วรอบอยู่ที่ 1,800 รอบนะครับสำหรับเบอร์ 2 ความเร็วรอบอยู่ที่ 2,500 แล้วก็แรงบิดนิวตันเนี่ยอยู่ที่ 242 นะครับสำหรับเบอร์ 3 maximum เลย 282 นิวตันและความเร็วรอบ 3,800 รอบ ปรับได้ 3 โหมดนะครับตามชาร์ตที่จะขึ้นอยู่ตอนแรกเลยที่มี name card นะครับตัวนี้เราดูจากการด้านขวามือผมได้นะครับด้านซ้ายของจอเนี่ยตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่ว่ารอบเท่าไหร่แรงบิดเท่าไหร่ตัวนี้ทำมาละเอียด ในส่วนของไฟ LED ตัวนี้นะครับก็จะทำมาเป็นปุ่มอนาล็อกที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ทำงานได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับครั้งแรกทำงานที่ 50% ครั้งที่ 2 จะทำงานที่ 100% และครั้งที่3เนี่ยจะทำงานที่ 100% เหมือนเดิม แต่ว่าจะมีในส่วนของฟังก์ชันในการเปิดใช้งานต่อเนื่องอย่างตัวนี้นะครับไฟสถานะตรงนี้จะติดไฟตัวนี้เนี่ยจะทำการเปิดต่อเนื่องถึง 20 นาทีเลยสำหรับลูกค้าที่อยากจะใช้เป็นสปอตไลท์ไฟฉายหรือว่าการส่องงานทั่วไปเนี่ยก็สามารถใช้งานแทนได้ส่องประมาณนี้เลย ผมกดปิดก็กดอีกทีหนึ่งก็ปิดเลย ก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างสะดวกนะครับเป็นฟังก์ชันที่มีในรูปแบบของสว่าน ซึ่งในปกติเนี่ยตัว Impact เนี่ยจะไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่จะเป็นกดแล้วก็ 20 วิดับตามมาตรฐานทั่วไปนะครับเบื้องต้นทั่วไปเนี่ยข้อมูลที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 จุดหลักๆนะครับก็มีในส่วนของไฟฉายที่มีการอัปเกรดมาแล้วก็ปุ่มของอนาล็อกแรงบิดเนี่ยก็จะมีการสูงขึ้นประมาณ 40%เลย ไม่ลองช้าไปลองใช้งานจริงกันเลยว่า 860 เนี่ยแรงกว่าตัวเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับการ test ใช้งานในครั้งนี้นะครับก็จะใช้เป็นสกรูแปไม้ตัวนี้นะครับเป็นไซส์ขนาด 5 นิ้วตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้เป็นการ test ยาวขนาด 5 นิ้วเลยเอายาวๆเลยนะครับทีนี้แบตที่ผมใช้เนี่ยก็เพื่อไม่เป็นการเสียเปรียบก็จะใช้เป็นแบต power stack ทั้งคู่เลยนะครับชาร์จเต็มแล้วทั้งคู่ติดตั้งพร้อมกันเลยแล้วก็จะได้มาลอง test กัน บล็อกที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นบล็อกเบอร์ 8 นะครับตามมาตรฐานของตัว Impact เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นบล็อกเบอร์ 8 อยากให้ดูในส่วนของตัวหัวจับดอกนะครับตัว DCF 850 เนี่ยจะมีการให้ตัวเยอะเป็นพิเศษหน่อยนี่นะครับด้านในคอเขาจะค่อนข้างลึกหน่อย หัวตัวนี้มันก็จะค่อนข้างตื้นนะครับประมาณนี้เองสำหรับตัว DCF 860 เนี่ยทำหัวมาใหญ่มากแล้วก็จับดอกแน่นมาก จะเห็นว่าช่องการให้ตัวเนี่ยค่อนข้างน้อยแรงทดเนี่ยก็จะเหลือน้อยด้วยเวลาการใช้งานจริงก็จะขันได้เต็มระบบเลย มา สำหรับการ test ผมจะ test ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัว DCF 860 เนี่ยจะอยู่ขวามือผมด้านซ้ายของลูกค้านั่นเอง แล้วก็ DCF 850 เนี่ยรุ่นพี่รุ่นเก่าเนี่ยก็จะอยู่ซ้ายมือผมนะครับ มา รอบแรกนะครับผม 3 2 1 ประมาณนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเปรียบแล้วก็เพื่อความยุติธรรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการสลับด้านด้วยว่าไม่ได้กดแรงไม่ได้กดอะไรจริงๆ อีกรอบนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ทำการสลับด้านเรียบร้อย 860 เนี่ยก็จะมีอยู่ด้านซ้ายมือผมแทน แล้วก็ 850 จะอยู่ด้านขวามือผมนะครับ 3 2 1 ประมาณนี้นะครับแรงกว่าเนี่ยยืนยันว่าแรงกว่าแน่นอนอยู่แล้วแต่อยากให้ทุกคนได้ดูว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันแรงกว่ากันแค่ไหนนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการ test พร้อมกันสำหรับตัว 850 เดี๋ยวนี้เราจะมาโฟกัสที่ 860 ตัวเดียวกันก็จะมายิงตัว test เหมือนเดิมเลยจะเป็นตัวสกรูแปรไม้ไซส์5นิ้วนะครับทีนี้เราจะยิงต่อเนื่องกันตรงนี้เดี๋ยวจะยิงพรวดเดียวเลยตึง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 เลยนะครับเริ่มจากตัวขวาก่อนนะครับ ผมไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะเนี่ยอันนี้ผมไม่ดูเลยเนี่ยผมจะกดปล่อยเบาๆนี้เลยกดแค่นี้เลย ใช้แค่นิ้วโป้งนิ้วเดียวเองแรงมากกดแค่นิ้วโป้งเดียวเลยสำหรับตัวนี้นะผมว่าค่อนข้างแรงมากแล้วก็ความร้อนไม่ร้อนมากแล้วก็น่าจะมีการจัดการเรื่องของความร้อนมาด้วยเพราะว่า 850 เนี่ยมี feedback ในเรื่องใช้งานหนักๆใช้งานเรื่อยๆแล้วตรงนี้หัว housing จะร้อนเร็วเป็นพิเศษแต่ว่าผมอยากแจ้งว่าจริงๆมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้ 860 เนี่ยมีการพัฒนามาเพิ่มอีกสำหรับการ test ขั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการ test สำหรับดอกใบพายนะครับผมเป็นก้าน6เหลี่ยมที่ใช้กับ 860 ได้เลยแล้วก็จะเป็นไซส์ขนาด 30 มิลนะครับก็จะมาลองคว้านกันผมอยากลองแรงๆเลยตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองจากเบอร์ 3 เหมือนเดิมเลยนะครับ แรงโคตรเลยนะครับผมใช้คำว่าแรงมากๆทะลุไปแล้ว ถ้าเป็นสว่านจริงๆอาจจะใช้เวลามากกว่านี้ด้วยทะลุลงไปแล้วใช้เวลาไม่นานเลยแป๊บเดียวคือเจาะทะลุลงไปแล้วเดี๋ยวมาลองต่อ แรงมากผมยืนยันว่าแรงมากจริงๆความเร็วรอบเนี่ยก็ไม่ตกเลยตอนจะจบเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการกระแทกอัดส่งให้ด้วยสำหรับตัวนี้ 860 เนี่ยผมมองว่าใช้ได้เลยทีเดียวการ test พื้นฐานก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเติมอย่างพวกไฟฉายกันนะครับว่าไฟ LED เนี่ยทำได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับการ test ความสว่างเนี่ยผมจะเริ่มจากตัว 850 ก่อนทุกคนจะได้เห็นภาพนี้ 850 กดทำงานนะครับ ความสว่างก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ระยะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว 860 ผมจะใช้เป็นตัวสว่างครั้งแรกก่อนตอนนี้ผมปิดไฟฉายไว้อยู่นะเดี๋ยวให้ระยะเดียวกัน ทำการกดเปิด นี่อันนี้เพียงแค่ 50% เท่านั้นด้วยนะครับสำหรับตัว 100% ตัวนี้สว่างมากนะถือว่าสว่างกว่าตัว 850 ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีโหมดเปิดสปอตไลท์อย่าง 20 นาทีด้วยนี่นะเปิดคู่กันตัว 860 เนี่ยจะนวลกว่าด้วยนะครับไฟเนี่ยจะเป็น LED ขาวจั๊วเลยส่วนตัวของ 850 เนี่ยจะออกโทนอุ่นๆนิดหน่อยนะครับ จะเห็นความแตกต่างเลยถ้าดูอย่างเงี้ยคือเห็นแบบชัดเจนเลยว่าความสว่างแตกต่างกันพอสมควรตามมาตรฐานนะครับผมเทคโนโลยีใหม่เนี่ยก็ต้องมีการอัปเกรดขึ้นนะครับในส่วนของราคาตัวนี้นะครับ DCF860 ไขควงกระแทก Impact ตัวเปล่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,390 บาทนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากสั่งซื้อสามารถแคปหน้าจอในส่วนนี้สอบถามเข้าหาน้องแอดมินเพจ Facebook หรือว่า LINE แอดได้เลยนะครับ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อของ DeWALT กับร้าน Jumbo A ของเรานะครับ สินค้าของ DeWALT มีการรับประกันจากศูนย์ 3 ปี ซื้อกับร้าน Jumbo A รับประกันจากร้านเพิ่มไปเลยอีก 3 ปี รวมทั้งหมดเป็น 6 ปีเลยนะครับ สิทธิพิเศษแบบนี้เฉพาะลูกค้าร้าน Jumbo A ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และในปัจจุบัน Jumbo A ของเรามีสาขาใหม่แล้วนะครับ สาขาใหม่ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะครับ ลูกค้าคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชมช็อปของเรากันได้ หรือว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยไม่สะดวกมาที่หน้าร้าน สามารถสแกน LINE แอดที่จะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีทั้งสาขาใหญ่ที่อยู่จังหวัดนนทบุรี และสาขาใหม่ที่ตั้งอยู่ณตรงนี้จังหวัดนครปฐมนะครับ สะดวกสาขาไหนสามารถสแกนตามความต้องการได้เลยสำหรับในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันได้ในคลิปรีวิวถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ